วันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปอาหารเช้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปอาหารเช้า ซึ่งไม่เช้าแล้ว ถ่ายคลิปอาหารเช้าสำหรับเราก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า <laughs> ตื่นไม่ไหว คือตื่นมาแล้วมาตามหาร้านอาหารเช้าก็คือแบบไม่ทันคนจีนเขาอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ร้านหนึ่งที่เราเคยมากินครั้งที่แล้วอะเนาะ ที่เป็นฉาเจ้งเมี่ยนอะร้านเนี้ยเขาเปิดทั้งวันเลยแล้วเขา
只要到六点半过来，什么都有得吃。
โอเคโอเค
这上面只要有就有。
问题是六点半我还没起来。
没事，一天到晚我们家从早上六点起来的时候，一直到晚上十点半。
我我已经错错开人少一点过来。
嗯。
เขาก็มีเมนูที่เป็นอาหารเช้าอยู่ ซึ่งตอนนี้เรามากินตอนเที่ยง <laughs> ก็พอแก้ขัดไปได้บ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะเพื่อนๆ我要煎饼。
เจียนปิ่งนี่เป็นอาหารเช้าที่หาได้ทั่วไปทางภาคเหนือของประเทศจีนนะคะ โดยตัวแป้งเครปเนี่ยทำมาจากแป้งสาลีผสมกับแป้งข้าวโพด แต่บางพื้นที่ก็อาจจะมีการใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งถั่ว แป้งข้าวฟ่าง แล้วก็แป้งมันเทศนะคะ โดยผสมแป้งให้เข้ากันแล้วนำไปทอดบนกระทะทรงแบนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วใส่ไข่ ตีไข่ขยี้ให้ทั่วลงบนแผ่นแป้งเครปนะคะ โรยเมล็ดงา ทาซอส โรยต้นหอม สุดท้ายวางทับด้วยแผ่นเกี๊ยวทอดนะคะ แล้วก็พับแป้งเครปให้เป็นชั้นๆ ให้เราทานได้สะดวกขึ้นนะคะเพื่อนๆ
我中国的煎饼都是咸的，对吧？
对，你可以吃辣椒。
呃，不要放太多。
行，那我给你少放一点。
嗯，我们那儿的煎饼大部分都是甜的。
你们那？
嗯，有巧克力、香蕉什么的。
那没有，那没有。
我本来打算早上过来，但起起不来。
起不来，没事，啥时候来都行，
哦，
什么时候来都有。少来点辣椒是吗？
嗯，少一点。
好啊。
好了，
好了，
谢谢。
别烫着。
多少钱？
这八块。
八块钱。
对。
แปดหยวนเพื่อนๆ อันเบลเลอร์เลยจะกินหมดไหมเออ好了，
嗯，好，
谢谢老板，再见。
再见。
ได้แล้วเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ โห แต่แบบที่กินข้างนอกอะสงสัยต้องต้องยืนกินอะแดดร้อน กิน โอเค เจอละฝั่งนู้นมีที่นั่งกิน ตรงเนี้ย ริมถนนเลย เดี๋ยวเราจะนั่งกิน มืดหรือเปล่า โหใหญ่มากอ่ะ
哎呀。
โอ้โห ดู แปดหยวน สี่สิบบาท แต่ว่ามันก็ไม่มีเนื้อไง มีไข่ เป็นแบบนิ่มๆ ไม่กรอบ เพราะว่ามันมีรสชาติของซอส ให้เป็นเมื่อกี้ที่เขาทาลงไปอ่ะ อืม คิดว่ากินไม่หมดแน่ แต่มันคือมันอันใหญ่มากทุกคน อืมเออเหรอ คือมันเป็น มีไข่แล้วก็มีไอตัวแป้งกรอบๆเหมือนปังโกะอ่ะ แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ซอส ซึ่ง มีความเค็มเผ็ด นั่งแล้วกัน นะ เจียนปิ่ง ไข่ ต้นหอม แล้วก็แป้งกรอบ แล้วก็ซอส อืม ถ้าพูดถึงเป็นอาหารเช้าที่ใช้ได้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแป้ง มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีนจากไข่ แล้วก็มีรสชาติของซอส มีผักนิดหน่อย โอเคเลย น่าจะอยู่ท้องอะ สำหรับเอานี้ใหญ่ไปด้วยซ้ำ แปดหยวน กรอบ อร่อยทุกคน ไปจัดกัน แล้วเดี๋ยวไปดูเมนูอาหารเช้า อันต่อไปคืออะไรนะเพื่อนๆ